ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอไม้ก้านเหลืองนะคะ ลูกค้านะคะ เขาก็จะเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เหลืองสวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ก้านเหลือง ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบ ไม้ก้านเหลืองแบบสีเหลืองๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ สีเหลืองเป็นสีมงคลนะคะ ลูกค้า เอาไปปลูกบ้านสร้างบ้านก็จะดีมากๆนะคะ ไม้ก้านเหลืองจะเป็นไม้จัดอยู่ในตระกูลเดียวกับไม้ตะแบกนะคะ ลูกค้านะ อันนี้คือไม้ตะแบกมีอยู่แผ่นหนึ่งนะคะ ลูกค้า นะคะ มีอยู่แผ่นหนึ่ง อันนี้จะเป็นก้านเหลือง เวลาเราปัดสายหน้าไม้ออกแล้วเนี่ย สีเขาก็จะออกเหลืองๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ สีเขาออกเหลืองๆเวลาลงสีลงชะแลกจะสวยมากๆเลยนะคะ ขึ้นเงาแบบ คล้ายๆไม้สักเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับไม้ก้านเหลืองนะคะ ความสวยงามเรามาดูช่วงข้างๆกันเลยนะคะ ลูกค้านะ เป็นไงคะสวยๆเลยนะคะ สวยๆยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้จะยาวอยู่ที่14 ศอกกันเลยนะคะ คือ7 เมตรนะคะ ลูกค้า ชุดนี้นะคะ ยาว7 เมตรกันเลยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูความงามใกล้ๆกันเนาะ สำหรับช่วงข้างๆนะคะ ลูกค้านะ สวยงามเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้ มีอยู่ทั้งหมดคือ1 ยก เกินครึ่งไปนิดนะคะ 1.6 กว่าๆนะคะ ลูกค้านะ 1.6 กว่าๆคือยกครึ่ง หน่อยๆนะคะ ลูกค้านะคะ สำหรับชุดนี้ความหนาสวยงามจริงๆนะคะ คือ3 เซนครึ่งเกือบ4 เซนแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับความหนานะคะ ของชุดนี้นะคะ อันนี้4 เซนนะคะ บางแผ่นก็จะ4 เซนเลยนะคะ ลูกค้านะ ส่วนข้างบนจะเป็นไม้ตะแบกแล้วก็ไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะ อันนี้ชุดนี้เลยนะคะ จะอยู่ ที่ยาวตั้งแต่14 ศอก8 ศอกนะคะ9 ศอกนะคะ ชุดนี้จัดว่าเป็นไม้ยาวนะคะ ลูกค้านะ จัดว่าเป็นไม้ยาวสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะนิชาจัดไปทั้งหมดมี21 แผ่นนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ มี21 แผ่น นี่นะคะ สีจะออกประมาณเหลืองๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆอย่างนี้นะคะ มี21 แผ่นแล้วก็นิชาจะเหมาไปเลยนะคะ 15,000นะคะ ลูกค้า 1.6 คือยกครึ่งกว่าๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 15,000ก็ตก แค่ยกละ 9,000 นิดๆนะคะ ลูกค้านะ จัดได้จัดเลยนะคะ ชุดนี้จะสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า ไม้สวยมากๆ ไม้ยาวด้วยนะคะ ยาว7 เมตร ยาว4 เมตรนะคะ ลูกค้า7 เมตร4 เมตร แล้วก็4 เมตร 50เลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย สวยๆงามๆนะคะชุดนี้ 15,000 นะคะ ลูกค้า จัดโปรเหมาถูกๆไปเลยนะคะ ลูกค้านะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบไม้รวมนะคะนะจัดได้จัดเลยนะคะอ่ะต่อมานิชาจะ ขอนำเสนอไม้แดงนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ว่าชอบไม้แดงก็จะมีเฉพาะจริงๆนะคะลูกค้า ลูกค้าชอบไม้แดง หรือไม้ตะแบก หรือไม้ก้านเหลืองอาจจะมีเฉพาะแล้วก็ไม้สักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม้มะค่าอย่างเงี้ยนะคะ ความชื่นชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้านะ อันนี้จะเป็นไม้แดงนะคะ ตั้งแต่หน้า 13 ยาว 10 ศอกนะคะ หน้า 11 ยาว 9 ศอกเลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มีหน้า 10 ยาว 14 ศอกนะคะ ลูกค้านะ มีหน้า 10 ยาว 14 ศอกเลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆงามๆ ชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ ครึ่งยกนะคะ ครึ่งยกนิดๆนะคะ ลูกค้านะ อันนี้ชุดนี้นิชาเหมาไปเลย 15,000นะคะสำหรับไม้แดงนะคะ ไม้แดงก็จะเป็นไม้ที่ ราคาค่อนข้างจะสูงรองลงมาจากมะค่านะคะ ลูกค้า นะคะ ไม้แดงนะคะ แต่ชุดนี้นิชาขายอยู่ประมาณ รู้สึกว่าจะ 22,000นะคะ ถ้าเหมา 15,000ราคาก็จะตกอยู่ที่แค่ 22,000เพราะปกติทั่วไปเขาจะขายกันอยู่ที่ 25,000นะคะ ลูกค้า สำหรับไม้แดงนะคะ ถ้าหน้า 13 11 อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ขายอยู่ 25,000เลย แต่นิชาขายแค่ 22,000นะคะ ลูกค้า อันนี้เหมาไป 15,000นะคะ 8 แผ่นนะคะ ลูกค้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ยาวๆนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ ยาว 14 ศอกนะคะ 7 เมตร แล้วก็ 5 เมตร 50นะคะ 4 เมตร 50ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ จัดกันไปเลย ท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ถ้าท่านเหมาทั้งสองตรงนี้นะคะ ถ้าเหมารวมอย่างเงี้ยเดี๋ยวนิชาลดให้นะคะ ลูกค้า นิชาไม่ได้พูดยากเนาะสองชุดนี้จะอยู่ที่ 30,000นะคะ ลูกค้า 30,000แต่ถ้านี่ลูกค้าเหมา รวมไปอันนิชาอาจจะลดให้อีก 2,000นะคะ ลูกค้า เป็นแค่ 28,000พอนะคะ ลูกค้านะเอา 28,000ลดไปอีก 2,000เนาะ นะคะ ลูกค้า ราคาไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะ ไม้สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ราคาไม่รวมส่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ จะเอาแล้วก็ทักนิชามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย